ป ห้า คลิปนี้เป็นคลิปที่สอง คลิปเมื่อสักครู่นี้เราคลิปที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนเรื่องคำนามนับได้นับไม่ได้ แล้วก็การใช้ there is there are ไปแล้วใช่ไหม there is ใช้กับคำนามที่เป็นเอกพจน์ไม่ว่าจะเป็นนับได้หรือนับไม่ได้ ส่วน there are ใช้กับคำนามพหูพจน์นั่นเอง ทีนี้หัวข้อถัดมาซึ่งใช้ความรู้สองเรื่องเมื่อกี้ที่เรียนไปเนี่ย หัวข้อนี้มีชื่อว่า some and any some and any สอนโดยครูโม ให้นักเรียนเปิดหนังสือประกอบไปด้วยก็จะดีมากเลย หนังสืออยู่ที่หน้าเก้า หน้าเก้าของบทที่หนึ่ง หน้าเก้าของบทที่หนึ่งนะคะอ่ะครูจะเอาหนังสือมาอยู่ใน iPad จึงมาแล้วส่วนบน เมื่อกี้เราเรียนเรื่อง there is there are ไปแล้ว เราจะสังเกตเห็นว่ามีประโยคนึงมีคำว่า some อยู่ในนั้น แล้วพอครูพูดในรูปปฏิเสธ ครูก็มีคำว่า any โผล่ออกมาอ่ะเราจะมาอธิบายให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นในคลิปนี้นะคะ เรื่องหลักไวยากรณ์อ่ะมาดูกันเลย เขาบอกว่ารูปประโยคบอกเล่า ที่บอกว่ามีสิ่งที่เป็นคำนามนับได้ และเป็นคำนามนับไม่ได้ อยู่จำนวนหนึ่ง อยู่จำนวนหนึ่ง อ่ะดูนะคะ อยู่จำนวนหนึ่ง ทีนี้แบบแรกก็คือรูปประโยคที่เอาไว้บอกว่ามีคำนามนับไม่ได้อยู่เท่าไหร่ อ่ะประโยคแบบแรกเกี่ยวกับคำนามนับไม่ได้ มีคำนามนับไม่ได้อยู่เท่าไหร่ อันที่สอง มีคำนามนับได้ที่เป็นพหูพจน์อยู่เท่าไหร่ อ่ะมาดูอันแรก there is แปลว่าอะไร มี some แปลว่าบ้าง อ่า some แปลว่าบ้าง แปลว่าจำนวนหนึ่ง some แปลว่าบ้าง แปลว่าจำนวนหนึ่งนะคะ มีแฮมอยู่จำนวนหนึ่ง เราก็จะพูดว่า there is some ham some แปลว่าบ้าง มีแฮมอยู่บ้าง มีแฮมอยู่จำนวนหนึ่ง ทีนี้แบบที่สอง ถ้าเป็นคำนามที่นับได้พหูพจน์ นับได้พหูพจน์เราจะใช้ there are อันเมื่อกี้เนี่ยคำนามที่นับไม่ได้เนี่ยเนี่ยนะคะ ใช้ there is ใช่ไหมเราเรียนมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้ว นับไม่ได้นะใช้ there is แล้วตามด้วย some ที่แปลว่าบ้าง จากนั้นตามด้วยคำนามนับไม่ได้ ซึ่งมีรูปเป็นเอกพจน์ นั่นก็คือ there is some ham มีแฮมอยู่จำนวนหนึ่ง ต่อมาเรามาพูดถึงพหูพจน์กันบ้าง พหูพจน์ก็ต้องใช้ there are ใช่ไหมพหูพจน์ใช้ there are ตามด้วย some แล้วตามด้วยคำนามนับได้รูปพหูพจน์ ยกตัวอย่างประโยค there are some pies มีพายอยู่ทำไม หลายชิ้น พายเติม s อ่าเขาบอกรูปพหูพจน์ก็ต้องเติม s นั่นเองถูกต้อง อันนี้ใช้คำว่า some some ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นประโยคบอกเล่านะคะ บอกเล่าอ่าเน้นไว้นี่ว่านี่คือประโยคบอกเล่า ต่อมาเราจะมาดู <coughs> ตัวอย่างที่ชัดเจนมากขึ้น แบ่งได้สองแบบคือแบ่งเป็นแบบ there is there is หรือ there are ก็ได้ there is ใช้กับคำนามนับไม่ได้ ก็จะเป็น there is some ham ส่วน there are มันนับได้ก็ there are some pies อย่างเงี้ยนะคะ pie มันนับได้ก็เลยใช้กับ there are ham มันนับไม่ได้ก็เลยใช้กับ there is โอเคทีนี้เมื่อกี้ไปบอกเล่าละ เมื่อกี้ไปบอกเล่าแล้วใช่ไหมบอกเล่าบอกเล่า ต่อมา บอกเล่านี่ใช้คำว่า some นะ บอกเล่าอ่าโยงโยง บอกเล่าเนี่ยใช้คำว่า some นะคะ บอกเล่าใช้คำว่า some ต่อมาเป็นประโยคแบบปฏิเสธบ้าง ปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธ ปฏิเสธจะมีคำศัพท์ใหม่นั่นคือ any อ่าบอกเล่าเจอคำว่า some ปฏิเสธเจอคำว่า any วิธีการใช้คล้ายๆเดิมเลย ประโยคบอกเล่าใช้ some ประโยคปฏิเสธใช้ any ทีนี้มาดูต่อ มันก็จะต้องมี there is there are มาเกี่ยวข้อง ถ้าประโยคที่บอกนั้นใช้กับคำนามนับไม่ได้พหูเอกพจน์ นามนับไม่ได้เอกพจน์ นามนับไม่ได้เอกพจน์ นับไม่ได้ นับไม่ได้ ก็เนื้อหมูไง เออ ก็ใช้ there is ใช่ไหม ถ้าเป็นปฏิเสธก็เป็น there isn't there isn't แล้วเติม any ลงไป อ่า any จะอยู่ในประโยคคำถามกับปฏิเสธเท่านั้น ส่วน some จะอยู่ในประโยคบอกเล่าเท่านั้น นะคะ อ่ะ มาดู there isn't any pork แปลว่าไม่มีเนื้อหมูอยู่เลย there isn't any pork ไม่มีเนื้อหมู แต่ถ้าเราใช้คำนามที่นับได้ เช่น papaya มะละกอ มันนับได้ไง เราก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น there are ถ้าเป็นปฏิเสธก็เป็น there aren't แล้วต่อด้วย any ใช้ any เพราะว่าประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธ There aren't any papaya ไม่มีมะละกออยู่เลย ไม่มีมะละกอหลายลูกอยู่แถวนี้เลย ต้องใช้ให้เป็น ถ้าเราใช้คำนามนับได้ เราก็ต้องเติม s เข้าไป ถ้านับไม่ได้ก็ไม่ต้องเติมใช่ไหม นามนับไม่ได้ในรูปเอกพจน์ นามนับได้รูปพหูพจน์นะคะ ต่อมา ทีนี้ครูบอกไปแล้วว่า some ใช้กับบอกเล่า any ใช้กับคำถามและปฏิเสธ เมื่อกี้เราปฏิเสธไปแล้ว เรามาดู any ที่ใช้กับประโยคคำถามกันบ้าง อ่า ประโยคคำถาม จะมีคำว่า any นี่ไง จะมีคำว่า any คำถามมีคำว่า any ตึ๊ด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  any อ่ะ บอกเล่าใช้ some คำถามปฏิเสธใช้ any ทีนี้มาดูการเขียนรูปประโยคถามตอบ ที่ใช้คำว่า any มาเกี่ยวข้อง มาดูแบบที่หนึ่ง ถ้าขึ้นต้นด้วย is ก็ตอบด้วย yes no แต่ถ้าขึ้นต้นด้วย is ต้องใช้กับคำนามที่นับไม่ได้เอกพจน์ นับไม่ได้เอกพจน์อ่ะ is แต่ถ้าเป็น are ก็จะใช้กับนับได้พหูพจน์ ก็เหมือน there is there are ปกตินี่แหละ แต่ทีนี้เราเขียนเป็นประโยคคำถามเราจะสลับที่เอา is ขึ้นมาก่อนก็กลายเป็น is there are there ก็เป็น is there are there แล้วใช้คำว่า any ใส่เข้าไปเหมือนเดิม เพราะมันเป็นรูปประโยคคำถาม any อยู่ในประโยคคำถาม ทีนี้ตัวอย่างประโยคแบบแรก ถ้าเราใช้ is there is there any ก็จะตามด้วยคำนามเอกพจน์ ซึ่งนับไม่ได้ นับไม่ได้เอกพจน์ นั่นก็คือ is there any milk ถามว่ามีนมหรือไม่ ตรงนี้มีนมอยู่ไหม is there any milk ถ้ามีก็ yes ไม่มีก็ no เวลาตอบแบบเต็มคือ yes there is no there isn't yes there is no there isn't ถ้าเปลี่ยนเป็น are บ้าง ถ้าเปลี่ยนเป็น are บ้างก็ตอบแบบ yes no เหมือนเดิม แต่คำนามที่เอามาใช้ก็จะกลายเป็นคำนามนับได้พหูพจน์ นับได้พหูพจน์ ยกตัวอย่างประโยค are there ขึ้น are นะ are there any cookies cookies นับเป็นชิ้นได้ คุกกี้นี่นับเป็นชิ้นได้ ก็ are there any cookies มีคุกกี้หรือเปล่าตรงเนี้ย ถ้ามีก็ yes there are ไม่มีก็ no there aren't จะใช้ is there หรือ are there ขึ้นอยู่กับอะไรคะ ขึ้นอยู่กับคำนามที่จะเอามาใช้ ถ้านับไม่ได้เอกพจน์ใช้ is there ตามด้วย any ถ้าเป็นนับได้พหูพจน์ก็จะเป็น are there ตามด้วย any ทวนอีกรอบในตาราง อ่ะ มา ถ้าเราใช้คำนามที่เป็นคำนามนับไม่ได้เอกพจน์ นั่นคือ milk นม นับไม่ได้ นับไม่ได้ก็ต้องใช้ is there แต่งประโยคว่า is there any milk is there any milk มีนมหรือไม่ ถ้ามีตอบ yes there is ไม่มีตอบ no there isn't อ่ะจะเป็น there is หรือ there are ก็ต้องขึ้นอยู่กับคำนาม ต่อมาถ้าเป็น cookies นับได้เป็นชิ้นๆ สังเกตจากการเติม s ก็ได้ there อ่ะ are there any cookies มีคุกกี้อยู่ไหม ถ้ามีตอบ yes there are ไม่มี no there aren't โอเคไหมสรุปว่า ถ้าเจอคำว่า some จะใช้ในประโยคไหน บอกเล่า เท่านั้น จะ there is some อะไร there are some อะไร ก็ขึ้นอยู่กับคำนามอีกทีหนึ่ง ว่าเอาคำนามอะไรมาใส่ ต่อมาถ้าเป็น any any จะใช้กับประโยคคำถามและปฏิเสธเท่านั้น เวลาใช้ก็ต้องดูให้เป็นอีกว่าจะเป็น there isn't any อะไร there aren't any อะไร ขึ้นอยู่กับนามนับได้นับไม่ได้ ประโยคคำถามก็เช่นกัน is there any จุดจุดจุด are there any จุดจุดจุด สรุปว่า <coughs> ใช้ some ต้องใช้ในประโยคบอกเล่า คือขั้นตอนที่หนึ่ง ต้องดูก่อนว่าจะใช้ some หรือ any จะเป็นบอกเล่าหรือจะเป็นคำถามปฏิเสธ ต่อมาก็ต้องมาดูว่าคำนามที่จะเอามาใช้ เป็นคำนามนับได้หรือนับไม่ได้ แล้วก็ต้องมาย้อนดูอีกทีว่าจะเอา there is หรือ there are นะคะ สรุปว่าคลิปที่สอนมาสองคลิปวิดีโอเนี่ย คลิปหนึ่ง คลิปสอง มีความทำไม มีความจำเป็น ต้องเอามาใช้ ต้องเอาความรู้ของคลิปที่หนึ่งมาใช้ร่วมกับความรู้ของคลิปที่สองด้วย แล้วต่อมาเราก็จะมาคลิปที่สาม คลิปที่สี่ ซึ่งก็ค่อนข้างจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะสำหรับคลิปนี้ some any สรุปได้ว่า some ใช้กับบอกเล่า any ใช้กับคำถามและปฏิเสธนะคะ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะ